ผู้มาหอดแล้วนี่สาธุสาธุสาธุนี่ หลวงปู่อ้วนนั่นเพิ่นเคยมาจำพรรษาอยู่ในนี่วะติ
ครับ ตัวนี้ที่เพิ่นมาจำแล้วชาวบ้านมาเฮ็ดให้ทีหลัง
โอ้มาเฮ็ดใหม่ที่หลัง
ครับ
โอ้เอาโทษด้วยครับ ขอยางมาทั้งหนาหน่อยก่อน
ครับ
นี่คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับที่บริเวณที่หลวงปู่อ้วนนะครับ ที่เคยมาจำพรรษาอยู่
เป็นหยังไงเป็นพี่น้องกันนั่นล่ะ
โอ้เป็นพี่น้องกับหลวงปู่อ้วนนั่นบ่
ครับ
ครับ
เป็นหลานว่าเป็นหลาน
เป็นหลานหลวงปู่อ้วน
เราก็80เลยเด้
โอ้ขนาดหลานนี่บ่ครับ80นี่ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูสถานที่ที่หลวงปู่อ้วนนะครับ แห่งวัดรอยพระพุทธบาทภูสิงห์อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งตามประวัติที่คนแก่เล่าให้ฟังนะครับ ว่าหลวงปู่อ้วนนะครับ ได้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่เป็นองค์แรกนะครับ เป็นพระองค์แรกนะครับ ที่มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ ซึ่งสมัยก่อนยังไม่มีวัดนะครับ ยังไม่มีวัดรอยพระพุทธบาทภูสิงห์นะครับ แล้วหลวงปู่อ้วนนะครับ ท่านก็ได้นิมิตหรือว่าฝันนะครับ ฝันว่ามีคนมาบอกนะครับ ว่ามีรอยพระพุทธบาทอยู่ที่นี่นะครับ เช้ามาท่านจึงไปบอกชาวบ้านนะครับ แล้วก็ชวนชาวบ้านออกมาค้นหารอยพระพุทธบาทนะครับ แล้วก็เจอจริง ๆ นะครับ ซึ่งสมัยก่อนเป็นป่าที่รกมาก ๆนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่มีวัดนะครับ ซึ่งหลวงปู่อ้วนท่านก็ได้มาจำพรรษาอยู่ในบริเวณนี้ที่มีถ้ำนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะลงไปดูนะครับ พี่เขากำลังพาผมลงไปดูถ้ำนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปดูถ้ำที่หลวงปู่อ้วนเคยมาจำพรรษาอยู่นะครับ ซึ่งเป็นป่านะครับ เราก็ต้องค่อยๆเดินลงไปนะครับ ซึ่งเป็นป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ แล้วก็มีเป็นภูเขาลูกเล็ก ๆนะครับน่าสนใจทีเดียว โอ้ เป็นตามีเห็ดเนาะครับเนาะ
ครับ
มีบ่เนาะ
คุณขึ้นไปโน่นคุณเขาไปหากัน
เขาไปหากันอยู่บ่ครับอ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูอ่ะ
นี่เพิ่นนี่เพิ่น
โอ้เพิ่นเขียนไว้บ่ครับเนี่ย
เขียนไว้
หลวงปู่อ้วนน่ะบ่ครับเนี่ยเขียนไว้
บ่แม่นนะ
อ๋อเพิ่นว่าเขียนว่าจังไดไม่มีที่เอียงเนี่ยอ่ะแต่ว่าก็เขียนอ่านไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูที่หลวงปู่อ้วนอยู่กันก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นป่ารกทีเดียวครับ รกชัดทีเดียว ต้องค่อยๆเดินเข้ามานะครับ ที่นี่คือวัดรอยพระพุทธบาทภูสิงห์ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับ โอ้เป็นป่ารกแล้วก็มีก้อนหิน เยอะมากๆนะครับ โอ้ถ้าใครชอบเดินป่า ชอบภูเขาชอบอะไรนี่มาที่นี่ได้เลยนะครับ โอ้มองนี้เป็นนาผาบ่ครับเนี่ย โอ้ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับ บริเวณนี้นี่ครับ เป็น
ตรงนี้แหละที่เพิ่นอยู่
โอ้ที่หลวงปู่อ้วนเพิ่นอยู่นี่บ่ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูที่หลวงปู่อ้วนอยู่โอ้นี่ยังเป็นร่องรอยอยู่เนาะครับเนาะ โอ้ยังเป็นร่องรอยของเพิ่นอยู่อยู่เนาะ แต่ปัจจุบันนี่บ่มีพระองค์ใดเพิ่นลงมาอยู่หรอบ่ครับเนี่ย โอ้นี่โอ้มาหอดแล้วนี่สาธุสาธุสาธุนี่ หลวงปู่อ้วนนั่นเพิ่นเคยมา จำพรรษาอยู่ในนี่ว่าติ
ครับ ตรงนี้ที่เพิ่นมาจำแล้วชาวบ้านมาเฮ็ดให้ทีหลัง
โอ้มาเฮ็ดใหม่ที่หลัง
ครับ
โอ้เอาตรวจด้วยครับขอยางมาทั้งหนาหน่อยก่อน
ครับ
นี่คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับที่บริเวณที่หลวงปู่อ้วน นะครับ ที่เคยมาจำพรรษาอยู่ ที่นี่นะครับเป็นพระองค์แรกที่มาอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ ซึ่งในปัจจุบันก็คือวัดรอยพระพุทธบาทภูสิงห์ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่ง ตรงบริเวณนี้หลวงปู่อ้วนนะครับ เคยมาจำพรรษาอยู่นะครับ แล้วก็ที่ผมได้เล่าไปว่า ท่านได้ฝันว่า มีคนมาบอกว่ามี รอยพระพุทธบาทอยู่บริเวณนี้นะครับ และท่านก็ได้ไปนำชาวบ้านมาค้นหา ซึ่งเป็นป่ารกชัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้เจอรอยพระพุทธบาทจริง ๆ นะครับ ท่านก็เลยได้สร้าง เป็นวัดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งน่าสนใจทีเดียวครับ ใต้โขดหินเป็นคล้ายๆ กับเพิงหินแล้วก็เป็นถ้ำนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ
ที่เป็นเฮ็ดครัว
นี่บริเวณนี้นะครับ บริเวณที่ หลวงปู่อ้วนนะครับ ได้ทำครัวทำอะไรในบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ น่าสนใจจริง ๆนะครับของ
มัน
วัดป่า วัดพระพุทธบาทภูสิงห์อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชม พาทุกท่านมาชมเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ